สวัสดีหวัดดียามเย็นค่ะ ตอนนี้บ่ายเท่าไหร่เอ่ย
สวัสดีสวัสดียามเย็นค่ะ
ตอนนี้บ่าย
ตอนนี้บ่ายเท่าไหร่เอ่ยสวัสดี
สี่โมงสามสิบสามนาทีสวัสดีเป็นทางการนะคะ
ตอนนี้บ่าย บ่ายเท่าไหร่สี่โมงสามสิบสาม
สวัสดีเพื่อนๆ ลูกๆหลานๆ พี่ๆน้องๆ เอฟ ซี ทั่วโลก อยู่เมืองไทยหรืออยู่เมืองนอกขอสวัสดี ใครเข้ามาแล้วขอสวัสดีนะคะ ยังไม่เข้ามาสวัสดีล่วงหน้า เข้ามาแล้วก็ขอบคุณนะคะ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ โอ้โห วันนี้เดินเหนื่อยมาก อืม เดินเหนื่อยหลายกิโลเลย เหนื่อย กลับมาถึง โอ้โห สเปะสปะ ข้าว ข้าวไม่กินเลยนอน เหนื่อย เออ ไม่เคยเดินไกลแบบนี้ เดิน เดินอ้อม อ้อม โอ้โห ไม่รู้ว่าหลายกิโลอยู่นะ เออ กว่าจะ โอ้โห คืนนี้ไม่รู้ว่าขาจะปวดหรือเปล่า กลับมาถึงก็ไม่ได้กินข้าวนะ กินอะไรไปไม่รู้ กินขนมนมเนยไปแล้วก็นอน อืม นอนตื่น มาถึงนะอาบน้ำก่อน เพราะมันร้อน อาบน้ำเสร็จครับ กินอะไรรองท้องไปหน่อย แล้วก็นอนเลย ข้าวไม่กิน วันนี้ วันนี้ยังไม่ได้กินข้าวสักคำเลยนะ นอนตื่นเดี๋ยวนี้ละ ตื่นมาก็มาขึ้นไลฟ์สดสักหน่อย เดี๋ยวจะออกไปหาซื้ออะไรมา ซื้ออะไรมา มาแก้ม มี มีกุ้งอยู่ มีกุ้ง กุ้งอันนั้น ซื้อกุ้งมา อ่า ร้อยหนึ่ง อืม กุ้ง อ่า แช่น้ำปลานั่นแหละ คือ หรืออะไรเนี่ย เขาทำแบบอะไรล่ะ เออ ไม่ได้แช่ แต่เขาทำแบบมีน้ำจิ้มด้วย มีอะไรด้วยอย่างเงี้ย เดี๋ยววันนี้อาจจะไปหา อ่า อะไรมาแก้มสักกระป๋องหนึ่ง <laughs> แก้เหนื่อย แก้เหนื่อย วันนี้ไปจองหวย ไปได้แว่นอัน ซื้อแว่นสองอัน รู้สึกว่าดีนี่ ใสๆแต่มันเวลามันถูกแดดมันมันมองแบบ แบบดีมากอะ่ะ ไม่แสบตา เออ ซื้อมาสองอัน แต่มันใหญ่ไปอ่ะ มันไม่เข้าหน้าเราอ่ะ มันใหญ่ ซื้อ
ใหญ่ไปอ่ะ
เดี๋ยวจะ เดี๋ยวไป ไปรับหวยอีกครั้งหนึ่งวันที่ยี่สิบเดี๋ยวจะไปจะไปเอาเอาแบบ เอาแบบนี้แหละ แต่จะเอาเล็กๆกระทัดรัด อันนี้มันใหญ่อ่ะ แต่มันก็ดีนะ มันคุมหน้าหมด อืม
อันนี้มันใหญ่อ่ะ
ซื้อมาสองอัน อันนึง อันนึงจะเป็นฟิล์ม ฟิล์มดำอืม
ซื้อมาสองอันอันนึง
แต่มันก็ใส่ดีหมด เออโอ๊ย
แต่มันก็ใส่ดีหมด
ไม่น้อยเห็นแว่นนี่ไม่ได้เลยนะ เห็นแว่นนี่ซื้อชอบซื้อ ไม่รู้เป็นคนแบบไหน เป็นคนชอบซื้อของซื้อ อันนั้น อันนี้ อันนี้คืออะไรวะเนี่ย อืม เป็นคน เป็นคนเห็นอะไรเนี่ยจะซื้อหมด สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ ซื้อมาสองอันแว่นวันนี้ <laughs> เขาชวนตัดนะ เจ้าของร้านเขาชวนตัด เราตัดยังไม่ได้ เพราะตาเรายังไม่ปกติ ตาไม่โอเคเราจะตัดแว่นไม่ได้ นี่ซื้อมาสองอันวันนี้ อยากได้ แต่อันนี้มันใหญ่ไปอ่ะ แต่มันก็ดีนะ มันแดดแดดอ่ะ ไปแดดวันนี้นะใส่อันนี้ไม่แสบตาเลยดีมาก นี่อันนึง นี่
ใส่อันนี้ไม่แสบตาเลยดีมาก
อืม ไม่จุใจเดี๋ยวไปซื้อใหม่ เอากันไว้เฉยแต่ เห็นอะไร เห็นอะไรไหม แต่ไม่น้อยเห็นแว่นเนี่ย ไม่รู้เป็นไร ชอบซื้อ ชอบซื้อแว่น เป็นคนแบบชอบแว่นมักแว่น ชอบใส่แว่นตา เพราะตาเราไม่ดี ตาเป็นผัวยาย ในกระเป๋าเนี่ยจะมีสองอันสามอัน เอาไว้เปลี่ยนกัน เดินทางไปไหนมาไหน จะมีแว่นติดกระเป๋าทีละสามอันสี่อันนั่นแหละ
ทางไปไหนมาไหนจะมีแว่นติดกระเป๋า
เผื่อเพื่อน เพื่อนไม่มีใส่แดดร้อนเราก็แบ่งเพื่อนใส่ สวัสดีค่ะ I am okay now and you?
I am okay now and you?
Thank you very much. ขอบคุณนะคะ เข้ามาหนึ่งท่านค่ะ เขาทักเป็นภาษาอังกฤษเราก็ตอบภาษาอังกฤษเนอะ
เขาทักเป็นภาษา
อืมตอบได้อยู่นะ <laughs> ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ
กดไลค์ให้ตัวเองก่อน เออกดแล้ว เดี๋ยวจะหาข่าวให้ฟังนะคะ วันนี้เป็นไงข่าวบ้านเมืองเราเป็นไง โอเคหรือไม่โอเค เดี๋ยวจะออกไปไออันนั้นอยู่ จะออกไปไอเซเว่น
มันก็หลายอย่างอันนี้อันนี้แค่สันนิษฐานนะฮะ
เดี๋ยวฟังข่าว
ก็ไม่ทราบนะฮะเอ่อรวม
เพิ่งตื่นนอนเดี๋ยวนี้เอง
ระดับผู้นำไม่ว่าจะระดับปกครองหรือปกครองท้องถิ่นเนี่ยถ้าไม่ไม่คุยกันดีๆอ่ะชาวบ้านแตกแน่เพราะต่างฝ่ายต่างก็เป็นคนของตัวเองไง
ใช่
ลักษณะแบบนี้นะคุณผู้ชมเมาแล้วก็วิวาทคือร้านอาหารเขาจัดคอนเสิร์ตเพลงเพื่อชีวิตหูคนมาเที่ยวกันเป็นร้อยๆอ่ะนะฮะช่วงดึกแล้วคอนเสิร์ตเลิกแล้วเหมือนกับงานเลิกคนไม่เลิกเพราะเมาไง
เออ
เมาท่วมเลยต่อยกันแหลกเลย
เออ
เสร็จปุ๊บคนร้ายเอาปืนมารัวยิงเจ็ดนัดนะคุณ
โอ้โห
บาดเจ็บไปห้านะครับคุณผู้ชมแล้วมารู้ข้อมูลว่าไอ้คนที่บาดเจ็บเนี่ยไม่ได้เอี่ยวเลยนะพยายามเข้าไปห้ามไม่ใช่คู่กรณีวิวาทปรากฏนำส่งโรงพยาบาลกันไปไอ้กลุ่มคนร้ายมันยังเหิมเกริมฮะตามไปอาละวาดที่โรงพยาบาลต่ออีก
อือหือ
งานนี้มีเสียชีวิตไปหนึ่งนะเป็นอดีตนักฟุตบอลนะครับ
ตายแล้ว
นี่ฮะนี่ก็เป็นสถานที่ที่จัดคอนเสิร์ตเนี่ยแหละ
อืม
นะฮะเป็นร้านอาหารอยู่ที่อำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมนะฮะเป็นเพลงเพื่อชีวิตจัดกันเนี่ยตามตำรวจเข้าไปตรวจคือหลังเกิดเหตุแล้ว
แย่นะ
ไปเจอปลอกกระสุนเพียบเลยเจ็ดปลอกด้วยกันจากปืนขนาด เก้ามิลลิเมตรนะครับ พยานเห็นเหตุการณ์เนี่ยเล่าให้ฟังหลายต่อหลายคนนะฮะคนหนึ่งเล่าบอกก่อนเกิดเหตุเนี่ยมีคนมาร่วมงานแล้วมากินดื่มมาเที่ยวดูคอนเสิร์ตเนี่ยสามร้อยคนได้นะฮะก็ดื่มกินกันเต็มที่เลย ประมาณสักเที่ยงคืนปิดการแสดงไปแล้ว
อืม
นะฮะเขาเนี่ยพยานอยู่หน้าเวทีได้ยินเสียงปืนดังขึ้นมาเจ็ดนัดด้วยกันทุกคนแบบโอ้โหหนีเอาชีวิตรอดนะฮะแตกตื่นกัน นอกจากนี้ยังมีพยานอีกคนนึงเขาบอกเขาเห็นนาทีชุลมุนตอนแรกมันต่อยกันก่อนนะฮะแล้วมือปืนเนี่ยยิงมาจากไหนก็ไม่รู้
ไม่มีหรอก
อยู่ดีก็ปืนมายิงใส่ครับ
ก็ว่ามัน
แต่แต่เราได้ยินเสียงปืน
เราได้ยินครับ
ได้ยิน
ใช่
ได้ยินกี่นัด
ประมาณเจ็ด
เจ็ดนัดเลยเหรอ
ครับ ก็ว่ามันอันนี้
มันต่อยกัน
ต่อยต่อยก่อนแล้วทีนี้มันชักปืนมายิง แล้วก็ปาเก้าอี้ใครปาเก้าอี้ไม่รู้ แล้วมันก็กลับไปซ้ำอีกเอง
เขามีเรื่องกันมา แล้วก็ไปตีกันตรงนี้
อืม
แล้วเขาก็มีคนมีคนมายิงเอาปืนมายิง
วิ่งออกวิ่งเข้ามาเหรอ
พอมีคนมาตีกันต่อยหนึ่งหมัดสวนไปอีกหนึ่งหมัด มีคนล้มมีคนมาช่วย มีคนกรูเข้ามา แล้วสุดท้ายมือปืนมาจากไหนไม่รู้แล้วก็ แล้วก็ยิง
ยิงเสร็จปุ๊บคนร้ายหนีเลยครับ ทิ้งผู้บาดเจ็บเอาไว้นะฮะห้าคนห้าคนนำส่งสองโรงพยาบาลนะครับ ก็คือโรงพยาบาลสวนพลูอันนี้ส่งไปสามคนขออภัยห้วยพลูนะฮะส่งไปสามคนเป็นผู้ชายสองหญิงหนึ่ง อีกโรงพยาบาลหนึ่งก็คือโรงพยาบาลศูนย์นครปฐมนะฮะเอาไปส่งอีกสองคน ปรากฏจากห้าคนเนี่ยมีคนตายหนึ่งนะครับ ก็คือนายเจมส์วัยประมาณสักสามสิบเป็นอดีตนักฟุตบอลนะท่านนี้ เพื่อนของผู้ บาดเจ็บนะครับ แล้วก็ผู้เสียชีวิตเนี่ยเปิดเผยแบบนี้ฮะบอกผู้ตายและอีกสี่คนไม่ได้มีปัญหาไปชกต่อยกับคนก่อเหตุเลย แต่เป็นคนที่พยายามจะเข้าไปห้ามนะครับ แล้วก็โดนลูกหลงนะฮะ เนี่ยมันน่าน่าเสียใจตรงนี้นะ คนไม่รู้อีโหน่อีเหน่ก็โดนไปด้วยนะครับ คนร้ายเนี่ยยังไม่จบนะคุณผู้ชม หลังจากหลบหนีไปจากจุดเกิดเหตุปรากฏคงไปรู้แหละว่ามีการนำคนเจ็บไปส่งโรงพยาบาลห้วยพลู มันขับรถบุกไปเลยฮะ
อือหือ
บุกไปเลยที่โรงพยาบาลห้วยพลูจะเอาให้ได้อะเอาให้ตายให้ได้ฮะ
อืม
เนี่ยแหละครับวุ่นวายกันหน้าโรงพยาบาลจุดฉุกเฉินแบบเนี้ย เราเลยไปตรวจสอบครับญาติของผู้ป่วยที่ไปโรงพยาบาลห้วยพลูเนี่ยไล่ฟัง บอกเธอจริงๆก็ไม่เกี่ยวข้องนะเธอบอกเธอพาพ่อนะฮะที่ป่วยต้องต้องนั่งรถเข็นน่ะหนีกันชุลมุนเลย เจ้าหน้าที่พยาบาลและคนไข้อื่น ๆ ที่มาภายในโรงพยาบาลหนีตายกันหมดนะครับ ได้ยินเสียงเบิ้ล รถดังสนั่นอีกด้วยครับนี่ๆดูหน้าตาเธอตกใจจริงฮะ
อืม
พ่อเอาหนีขึ้นไปหนูไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น โอ้ยหนีตายกันหนีกัน อ่ามันมีคนข้างนอกอ่ะมันเยอะอยู่ข้างหน้าบอกว่าเสียงตะโกนบอกว่ามันมาแล้วมันมาแล้วทีนี้ไอ้ข้างนอกมันก็หนีเข้ามาข้างในเพราะมันมาหาทางออกเพราะไปข้างนอกก็สวนมันใช่ไหม
ที่หน้าโรงพยาบาลนั่นเหรอหรือว่าไง
เราก็ให้ลงมาไปดูกล้องอ่ะหนูว่าแทบจะช็อกตายเลย ตอนลูกชายเข็นรถพ่อเอาหนีขึ้นไปชั้นสองหนีตายตอนแรกจะเข้าห้องน้ำลูกของแม่เดี๋ยวมันถีบประตูเข้าไม่พ้นหรอก เสร็จแล้วก็ลูกก็เข็นขึ้นชั้นสองไปอยู่ข้างบนแล้วก็มีน้องวัยรุ่นสองคนตามขึ้นไปตามขึ้นไปก็ไป
อ๋อมันเหมือนกลุ่มคนร้ายเหรอที่เข้ามาหรือไง
มันมันไล่ยิงกันมา มัน
และและยิงมายันโรงพยาบาลเลยเหรอ
มันมามันตามมาที่โรงพยาบาล
อ๋อตามมาโรงพยาบาล
โอ้โหคนไข้บอก อืมไม่รู้จะตำหนิใครตำหนิตำรวจไว้ก่อน เพราะอะไรครับเขาบอกว่าหละหลวมนะยังปล่อยเหตุการณ์แบบเนี้ยแล้วคนร้ายมันก็มาบุกป่วนที่โรงพยาบาลน่ะ ซึ่งเป็นที่ที่ไม่ควรจะมีเรื่องเลยนะครับ อุกอาจมากคดีนี้นะฮะเดี๋ยวรอติดตามความคืบหน้าตำรวจกำลังเร่งไล่ล่านะครับ หนุ่มนิรนาม ไปเจอเป็นศพอยู่ในถังนะ คาดว่าน่าจะโดนฆ่าจากที่อื่นเนี่ยแล้วก็มาทิ้งเพื่อที่จะอำพรางแบบนี้นะฮะ ตอนนี้กำลังเร่งหาตัวคนร้ายครับนี่เป็นจุดเกิดเหตุที่เจ้าหน้าที่ไปเจอนะครับ นะฮะอยู่ที่ป่าละเมาะซอยวัดป่าธรรมสุขตำบลนายายอาม จังหวัดจันทบุรี นี่ครับเปลี่ยวเลยนะ ได้รับแจ้งจากชาวบ้านว่าไปเจอศพถูกฆ่ายัดถุงพลาสติกสีดำนะฮะขนาด ห้าสิบ ลิตร ล้มตะแคงเป็นถังด้วยนะฮะอยู่ที่กอไผ่แล้วคือได้มันได้กลิ่นเหม็นไงมีถังแบบนี้เหมือนถังที่เราใส่น้ำตักอาบอะ
ค่ะ
ขนาดใหญ่ แล้วก็ใส่ในถุงอีกนะครับกู้ภัยนำร่างออกจากถัง นะศพเนี่ยเป็นผู้ชายยังไม่ทราบชื่อแล้วโดนห่อผ้าสามชั้น ชั้นแรกเป็นผ้าห่มสีเหลืองฮะ ชั้นที่สองนะครับเป็นผ้าถุงสีดำลายดอก และชั้นที่สามเป็นผ้าถักตะข่าย สภาพศพก็คือตามถังนะฮะตัวก็เลยคุดคู้อยู่ในถังเปลือยกายเริ่มเน่า ข้อมือถูกมัดด้วยเชือกรองเท้าครับข้อเท้าถูกมัดด้วยเชือกร่มที่เอาไว้ร้อยหูกางเกงกีฬาฮะ
โหดมาก
ถ้าดูจากสภาพศพที่มันเริ่มเหม็นเนี่ยเขาสันนิษฐานนะประมาณ ห้าหก วันละ
ค่ะ
นี่ตามกราฟิกนี้เลยนะครับ ยังไม่พบบาดแผลที่ชัดเจนว่าสาเหตุการเสียชีวิตเนี่ยโดนทำร้ายจากของมีคมของแข็งหรือด้วยวิธีอื่น
เอ่อแจ้งให้ทราบสำหรับงานฌาปนกิจศพของน้องณัฐวุฒิเนี่ยนะครับหลังจากที่น้องหลับไปนิรันดร์เป็นที่เรียบร้อยแล้ว
อืม
ล่าสุดวันนี้เองเนี่ยเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศสักนิดหนึ่งไหม
อืม
เห็นบอกว่าวันนี้คุณพ่อกับคุณแม่ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
นี่ก็ออกมาต้อนรับแขกเพราะร่างของน้องตอนนี้อยู่ที่วัด
อืม วัดริมกกครับตำบลแม่ยาวอำเภอเมืองจังหวัดเชียงราย วันนี้ไปถึงที่บ้านก็คือเป็นวันที่สองสวดพระอภิธรรมคืนนี้ก็คือถ้ารวมตั้งแต่ที่นนทบุรีเป็นคืนที่สี่แล้วครับ
นี่เอาเปิดเต็มๆก็ได้ครับเปิดเต็มๆให้ดูเต็มๆสักนิดหนึ่งนี่แล้วก็วันนี้เองเนี่ยเห็นบอกว่าก็จะมีทั้งบรรดาแขกเหรื่อใช่ไหม
ใช่ครับ
พร้อมกับบรรดาเพื่อนๆคุณพ่อคุณแม่เริ่มเข้มแข็ง
อืม
เริ่มที่จะยิ้ม เริ่มที่จะพูดคุยกับแขกที่มาร่วมงาน ส่วนวันนี้เองเนี่ยเห็นบอกว่าเดี๋ยวเอ๊ะน้องต้าหรือเปล่าเนี่ย ใช่ป่ะเอาไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่นี่ฮะประเด็นก็คือว่าวันนี้เองเนี่ย เอ่อทางด้านชาวบ้านที่รู้จักกับน้องนัทเนี่ยนะฮะนัทปงหรือณัฐวุฒิปงลังกา เดินทางมาอย่างไม่ขาดสาย เห็นบอกว่าวันนี้เองเนี่ย เอ่อแขกต่างๆเนี่ยร่วมกันเขาเรียกไว้นะ เขียนข้อความเดี๋ยวลองดูภาพที่เขียนข้อความสักนิดหนึ่งใช่ไหมครับ
อืม ครับ มันจะมีลักษณะคือเป็นบอร์ดเนี่ยครับ แล้วก็ข้างหนึ่งก็คือเป็นรูปหัวใจที่ติดรูปของพี่นัทเอาไว้ ขวามือก็คือมีพื้นที่ว่างที่เป็นกระดาษติดเหมือนแสดงความความในใจแหละ มีสิ่งอะไรที่อยากจะฝากบอกพี่เขา ความรู้สึกของความผูกพันที่เรามีด้วยกันมา สามารถไปเขียนตรงบอร์ดนี้ไว้ได้ แล้วก็จะมีการจัดภาพนี่แต่มีคนที่เขาเดินทางมาเนี่ยฮะก็เป็นคนรู้จักเป็นคนรักของพี่นัทนี่แหละเขาเดินทางมาเป็นจำนวนมาก แล้วก็มาเขียนบางคนก็บอกว่าด้วยรัก และด้วยความอาลัยขอให้เดินทางไปโลกใหม่ที่ดีนะ ให้โลกใหม่ใจดีกับน้องแบบเนี้ยครับ
และที่สำคัญวันนี้เห็นบอกว่ายังมีนายกเล็กใช่ไหมเทศบาลตำบลแม่ยาวเดินทางมาร่วมมอบพวงหรีดแสดงความอาลัยด้วย แล้วก็เมื่อตอนเย็นที่ผ่านมาสถานีวิทยุแฟกเก้าสิบสาม จังหวัดเชียงรายก็มาร่วมงานด้วย แล้วก็เมื่อตอนหนึ่งทุ่มที่ผ่านมาเนี่ยฮะ เทศบาล
ครับ
นี่พระสงฆ์ก็สวดพระอภิธรรมเป็นวันที่สอง โดยวันที่จะมีการส่งน้องจริงๆก็คือวันเสาร์นี้
วันที่ หกธันวาคมครับ
นี่
แล้วว่าพรุ่งนี้ก็คือก็คือเนี่ยวันเข้าวันนี้แหละฮะ ห้า ธันวาคมจะเป็นวันสุดท้ายของการสวดพระอภิธรรม และก็จะทำพิธีฌาปนกิจในวันเสาร์ หก ธันวาคม
เอาดีๆเอาดีๆอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเร็วมาตรงนี้มาตรงนี้
อยุธยานะครับเมื่อคืนที่ผ่านมาผู้ชายคนหนึ่งครับเขาทำงานเป็นการ์ดอยู่ตรงบริเวณหน้าร้านอาหารทำงานตามปกติเลยอยู่ดีๆมีคนโทรหาเขาเลยออกไปฮะคุณผู้ชมวินาทีที่เขาออกไปปรากฏมีบางอย่างเกิดขึ้นกับเขาภาพกล้องวงจรปิดนะฮะบันทึกภาพได้อย่างชัดเจนผู้ชายคนนี้ชื่อว่าคุณสุทธิการขี่มอเตอร์ไซค์ออกไปคุณผู้ชมแล้วภาพนี้จะเห็นว่าคุณสุทธิการตอนมาถึงแล้วเนี่ยไม่ได้อยู่คนเดียวมีผู้หญิงที่เราชี้แดงๆอยู่ตรงนี้ให้ด้วยผู้หญิงคนนี้วิ่งออกไปแล้วหลังจากนั้นปรากฏว่ามีผู้ชายคนหนึ่งคุณผู้ชมฮะเดินเข้ามาหาสุทธิการแล้วถีบสุทธิการ
ค่ะ อืม
ออกจากรถแบบนี้
ค่ะ
วิ่งไล่กันมาเรื่อยๆคุณผู้ชมฮะจนสุดท้ายมาอยู่บนถนนชุลมุนแบบนี้พักใหญ่ๆเลยคุณผู้ชมแต่สิ่งที่มันน่ากลัวปรากฏว่าผู้ก่อเหตุผู้ชายคนนี้อยู่ดีๆจังหวะหนึ่งมีการเอามีดออกมาแล้วแทงไปที่สุทธิการ ไม่ยั้งเลยคุณผู้ชมฮะนอกจากแทงแล้วเนี่ยปรากฏว่าช่วงจังหวะที่สุทธิการเนี่ยคุณผู้ชมเริ่มนิ่งแล้วอยู่ดีๆก็มีคนมาอีกนะมาจากไหนก็ไม่รู้แล้วก็มารุมทำร้ายสุทธิการเห็นว่าหนักสุดเลยเนี่ยวินาทีหลังๆเลยเนี่ยกลายเป็นว่ามีคนคนหนึ่งถือหินคุณผู้ชมที่เราวงแดงให้อยู่ตรงนี้แล้วเอามาทุบหัวสุทธิการนะครับเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นตรงบริเวณถนนจอมพลปตำบลสามเรือนอำเภอบางปะอินจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับทีมข่าวได้มีโอกาสคุยกับทางด้านคุณวิภาดาคนนี้เป็นผู้จัดการร้านอาหารโดยคุณวิภาดาเนี่ยบอกว่าทางด้านของสุทธิการเนี่ยนะฮะก่อนหน้าที่จะออกไปเนี่ยมีคนเห็นว่าเขาเองเนี่ยรับสายโทรศัพท์สายหนึ่งและลักษณะของการรับสายคือก็ร้อนรนพอสมควร
ค่ะ
แล้วอยู่ดีๆเนี่ยก็ออกไปตอนนั้นเนี่ยหลายคนพยายามเตือนแล้วนะคุณผู้ชมว่าอย่าออกไปอย่าออกไปมันคือจังหวะมันดูไม่ดีแล้วดูร้อนรนใจมากสุดท้ายคุณผู้ชมฮะทีมข่าวของเราก็ยังได้มีโอกาสคุยกับน้องสาวของคุณสุทธิการนะฮะคุณผู้ชมคือน้องสาวเนี่ยชื่อว่าคุณตาบอกว่าพี่ชายหนูเนี่ยจริงๆเนี่ยไม่ได้มีครอบครัวนะแล้วก็ทราบมาจากเพื่อนร่วมงานเหมือนกันว่าก่อนที่จะเกิดเหตุโดนรุมทำร้ายหนักขนาดเนี้ยมีผู้หญิงโทรมาหาพี่ชายคุณผู้ชมจำได้ใช่ไหมฮะภาพกล้องวงจรปิดก่อนหน้านี้ภาพแรกเลยที่เราให้ดูเนี่ยจะมีผู้หญิงคนนึงเนี่ยที่มาคุยกับสุทธิการก่อนแล้วอยู่ดีๆเนี่ยค่อยมีผู้ชายออกมาแล้วมาทำร้ายสุทธิการแบบนี้เลยเข้าใจว่าเป็นไปได้ไหมว่าผู้หญิงคนนี้อาจจะเป็นคนล่อพี่ชายหนูออกมาและสุดท้ายมีคนมารุมทำร้ายแบบนี้
หนูหนูรู้แค่ว่าอ่ามีผู้หญิงติดต่อเขามาก็คือเหมือนล่อให้เขาออกไปค่ะเขาทำงานอยู่รู้คร่าวๆว่าทำงานอยู่แล้วก็ขอออกนอกพื้นที่ไป แต่ส่วนที่ทำร้ายร่างกายนี่หนูไม่แน่ใจว่ามาจากอะไรแต่ก็ไม่ควรทำไปขนาดนี้ เขาอยู่ตัวคนเดียวออกมานอกบ้านหากินใช้ชีวิตคนเดียวโดยที่ไม่ให้ที่บ้านเดือดร้อนเลยคือเขาสู้ชีวิตมากพี่
พี่ชายเนี่ยนะ
ใช่ค่ะก็คือไม่สมควรที่จะโดนแบบนี้เลย
นะครับ
ใช่มันโหดมากมันเหมือนเจตนาฆ่าให้ตายคาที่เลย
คือคุณตาน้องสาวของคุณสุทธิการเนี่ยคุณผู้ชมบอกว่าเหตุการณ์นี้ยังไงก็แล้วแต่เนี่ยคิดว่าคนก่อเหตุเนี่ยมุ่งหวังเอาชีวิตอย่างแน่นอนเพราะแทงพี่ชายเธอเนี่ยไปยี่สิบแผลแล้วจริงๆเนี่ยเหตุการณ์นี้เชื่อว่าน่าจะตามคนร้ายไม่ยากคุณผู้ชมเห็นว่าในที่เกิดเหตุเนี่ยมีการทิ้งมีดเหล็กไว้ด้วยเพราะฉะนั้นเดี๋ยวต้องรอเจ้าหน้าที่นะครับในการที่จะจับกุมตัวให้ได้เพราะว่ารายงานล่าสุดเห็นว่าคนที่โดนทำร้ายสุทธิการเสียชีวิตแล้วนะครับ
คุณผู้ชมคะตีกันกลางถนนเลยโหดมากๆ
เหมือนคนไม่มีพ่อมีแม่แท้